มาดู Siemens นะครับ ตัว V ยี่สิบ นะครับ วิธีการกดมันก็จะมีวิธีการกดอยู่ สี่ ปุ่ม มี M มี OK มี I แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ ก็คือเปิดกับปิด แล้วก็มีขึ้นกับลงตัวนี้ แรกสุดเราจะกดตัวตัว M ก่อนนะครับ ตัว M ถ้าเรากดแค่แช่มันจะมี สอง โหมด ก็คือโหมดตัว P แล้วก็แช่ สอง วิ มันก็กลับมาเป็นหน้าพารามิเตอร์ เอากลับไปแช่ที่ สอง วิที่ตัว P ก่อน แล้วเรากดตัว M สั้นๆ มันจะเปลี่ยนเป็น connection macro เป็น application แล้วก็เป็น parameter parameter ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ตามคู่มือใบงานว่าเราต้องการตั้งค่าอะไร เราก็จะมาเปลี่ยนที่ parameter มัน ถ้าถ้าเราอยากจะออกจากค่า parameter ก็คือกดยาวหนึ่งครั้งนะครับนะครับ ถ้าไปที่ parameter แล้วกดสั้น มันจะเป็น ซี เอ็น ก็คือ connection macro connection macro นะฮะ ก็ถ้าเรากดไปอีกทีหนึ่ง มันก็จะไปตัวเลือก ไปตัวเลือกนะฮะ เดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่ง กด connection macro กดโอเคก่อนเนาะ กดโอเค แล้วก็จะเลือกเลือก macro นะครับ แล้วก็เลือกไปนะครับ เราจะเลือกตามตามของตามของข้างในนะฮะ ว่าตัวนี้มันจะมีค่าเท่าไหร่นะฮะ แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากดูค่าค่าของมันข้างข้างในก็ไปที่กดยาวๆ แล้วกดโอเคกดยาวๆนะครับ ก็กดโอเค จะเห็นว่ามันเปลี่ยนมาเป็นโวลต์ เป็นแอมป์ และเป็นโวลต์อีกทีนะฮะ แล้วก็เป็นเฮิร์ตซ์ ตอนนี้มันยังไม่บอกอะไรเรา วิธีการจะบอกเราเราได้ต่อต่อมอเตอร์ไว้ละ ขา U ขา W แล้วขา V ตัวนี้เราต่อมอเตอร์ไว้ละ ถามว่ามอเตอร์คือตัวไหนครับ ตัวฐานอยู่ข้างใน จะเป็นยี่ห้อ Suntech ยี่ห้อ Suntech เป็นระบบสามเฟสเนาะ แล้วก็จานทำให้ทำให้จานตัวนี้หมุน วิธีการจะหมุนนะฮะ เราจะเห็นรูปมือตัวนี้ เรากดพร้อมกันสองปุ่ม อ่า ให้รูปมือมันขึ้นก่อนเดี๋ยวก่อนนะนะรูปมือมันขึ้นแล้วครับ พอรูปมือมันขึ้นตัวนี้มันก็จะถามว่าเราจะอยู่ที่ประมาณกี่เฮิร์ตซ์นะฮะ งั้นตอนนี้เราเราตั้งไว้ที่ห้า เราสามารถตั้งได้นะ เพิ่มเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็พอมันเป็นรูปมือแบบนี้เราจะหมุนสามารถหมุนได้โดยวิธีการก็คือ เราจะต้องไปกดที่ปุ่มเปิดตัวนี้ก่อน ปุ่มเปิดตัวนี้ก่อน นี่ถ้าเป็นรูปตัวนี้ขึ้น ถ้าเป็นรูปตัวนี้ขึ้นมันหมายถึงว่ามันจะหมุนแล้วนะฮะ หมุนแล้ว ถ้ารูปตัวหมุนตัวนี้ไม่ออก มันก็จะหยุดหมุน นี่หมุนออก ตอนนี้ได้ต่อ ถามว่าเลขห้านี่หมายความว่าไง ความเร็วอยู่ที่ห้าเฮิร์ตซ์ก็คือ นี่ฮะเลขเลขสี่เลขห้าปึ๊บ นะฮะ เนาะปึ๊บ ซึ่งถ้าเราทำให้มัน เพิ่มขึ้นความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ประมาณอยู่ที่ยี่สิบนะฮะ ยี่สิบถ้าผมปรับให้มันลงมา ช้าลงแล้วนะครับช้าลงแล้ว นี่ลงมาที่แปด งั้น frequency ที่ต่างกัน มันก็จะทำให้ความเร็วต่างกันนะครับ ตัวนี้เนาะ วิธีดูที่เราต้องการความเร็วเราก็ลองต้องลองปรับดูนะฮะว่าความเร็วที่เราต้องการ ที่เท่าไหร่สมมติว่าความเร็วตอนที่เราปรับความเร็วตัวนี้คือความเร็วเฮิร์ตมันจะมี ปุ่มปรับอยู่ เดี๋ยวนะฮะ นะฮะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าตัวเลขตัวเนี้ยมันจะปรับอยู่ที่สี่สิบกว่าสี่สิบกว่าห้าสิบ ห้าสิบ คราวนี้ประมาณอยู่ที่ ความเร็วตัวนี้ประมาณสิบเฮิร์ตซ์นะฮะสิบเฮิร์ตซ์ถามว่าเร็วมากไหม ประมาณนี้ อ่าแล้วก็จะปรับยังไงผมก็จะมาปรับ volume ตัวนี้ ให้ตัวให้ปุ่ม ตัวนี้ ให้มันขยับเขยื้อนว่า มันจะอยากได้เราจะอยากได้เท่าไหร่เนาะเราก็ปรับซัก ซักที่ปกติแล้วผมก็จะอยู่ที่ประมาณสักตัว low ประมาณสัก สี่ถึงห้า เฮิร์ตซ์ก็พอละ อ่าตอนนี้ตอนนี้ ก็ช้าพอดีตัวนี้หน้า low น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับตัว low เราอยากรู้ว่าเท่าไหร่ประมาณสองเฮิร์ตซ์ สองเฮิร์ตซ์นะฮะงั้นตัวที่เร็วกว่านี้ประมาณกี่เฮิร์ตซ์เนาะ อันนี้ก็เร็วไปเนาะ ประมาณนี้อ่าประมาณนี้ความเร็วประมาณนี้ประมาณกี่เฮิร์ตซ์เอ่ยห้าเฮิร์ตซ์ ห้าเฮิร์ตซ์งั้นเดี๋ยวผมเราเราเรามาปรับตัว P กันนะฮะว่าเราอยากได้ P ตัวนี้ห้าเฮิร์ตซ์แล้วก็ปรับลงตัวที่สองประมาณสองหรือสามเฮิร์ตซ์ สามเฮิร์ตซ์ก็คือความเร็วรอบของมันเนาะ